สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆและ เอฟ ซี ของช่องบุษบาพยากรณ์ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่เพิ่งเข้าฟังฟังใหม่และผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆที่อยากจะมีเรื่องราวมาบอกกล่าวนะคะ กับทุกท่านเลยนะคะ ในสิ่งที่ พึงระวังนะคะ อยากจะให้ ข่าวสารในคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกๆท่านทราบดีนะคะ ในเดือนเมษาวันที่ สิบเก้า เมษายน จะมีดาวพฤหัสย้ายราศี จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาทีนะคะ และในคืน วันที่ สิบเก้า เช่นกันก็จะมีดาวจันทร์นะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในช่วง เริ่มจะยกย้ายในช่วง ห้าทุ่มสิบเจ็ด นาทีนะคะ แต่จะยกย้ายเต็มตัวเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงราวๆ ห้าทุ่มห้าสิบกว่านาทีนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นดาวห้าดวงอยู่ในตำแหน่งลัคนาราศีเมษนะคะ ส่งผลให้จะเกิดแนวคาดนะคะ สิ่งที่ ต้องพึงระวัง ทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะราศีเมษและราศีตุลหรือลัคนาเมษและลัคนาตุลนะคะ ระวังค่ะในเรื่องของปัญหาความร้อนใจนะคะ ระวังในเรื่องของเอกสารเสียหายนะคะ ระวังในเรื่องของ ความเดือดร้อน จากบุคคลที่ท่านไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนใส่ร้าย นะคะ ส่วนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ระวังด้วยนะคะ ต้องระวังสักนิดนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่แบบไหนก็ได้นะคะ ระวังในเรื่องของงานค่ะ นะคะ ผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานนะคะ ระวังการผิดพลาดคำพูดคำจานะคะ บางครั้งบางคราวค่ะ เราพูดอะไรออกไปเนี่ย บางทีคนอื่นเขาเข้าใจผิดในคำพูดของเราได้ หรือในการสื่อสารของเราได้นะคะ อีกอย่างความวุ่นวายอารมณ์ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ต้องระวังอารมณ์การขาดสติ หรือ แม้แต่กระทั่งว่าการตัดสินใจแบบผิดๆนะคะ สังคมอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังสักนิดนะคะ อำนาจลึกลับได้ไหมก็ได้ด้วย มือมืดได้ด้วยนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ท่านเดือดร้อนในช่วงนี้นะคะ หรือ อยากจะแนะนำว่า ไม่ว่าท่านจะคิดจะเริ่มกระทำการอะไรใดๆนะคะก็อยากจะให้จริงๆแล้วอ่ะ อยากจะให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนจริงๆแล้วช่วงนี้ดาวที่รวมตัวกันห้าดวงเนี่ย นะคะมันจะเป็นช่วงแค่ สามวันสองวันครึ่งนะคะสองวันครึ่งเท่านั้นเองก็คือสิบเก้าถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอีกครึ่งวันเท่านั้นเองนะคะตรงนี้แต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังบวกลบหน้าหลังอ่ะภายในอาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์ก็ต้องระวังสักนิดหนึ่ง นะคะ คือช่วงนี้ห้าดวงรวมตัวกันอยู่ในราศีเมษและ มีดาวอังคารและดาวเสาร์โยกหน้าโยกหลังด้วยสิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะมันจะเป็นการเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเอ่อเหตุการณ์ที่ปุบปับหรือเหตุการณ์ที่ ไม่ทันตั้งใจนะคะอะไรประมาณนั้น ก็อยากจะแนะนำทุกๆท่านนะคะช่วงนี้เราแค่พยายามมีสติ รอบคอบทำใจสบายๆนะคะหรือแม้แต่กระทั่งบางท่านที่คิดอยากจะปิดวาจาก็ได้หรือบางท่านอยากจะสวดมนต์นะคะ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะก็ อยากจะให้ทุกๆท่านเลยค่ะนะคะ กระทำการอะไรก็แล้วแต่เรามีสติ เรารอบคอบนะคะเราอย่าประมาทนะคะอย่า ใจร้อนนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังและก็หวังว่า ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาฟังคลิป มีประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้น ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขนะคะสุขกายสุขใจนะคะและขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองด้วยเช่นกันนะคะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ